มาครับมื้อนี้ไชโยโห่ฮิ้วที่มาเฮ็ดบักม่วงดองครับ อันนี้เป็น บักม่วงที่เขาทำความสะอาดล้างเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้คือหัว อันนี้หัวเชื้อดองมะม่วงครับ ตานกพิราบ ตานกแก้วตานกแก้วมันพิราบตานกแก้วครับ อันนี้หัวเชื้อ ถุงหนึ่ง เขาที่ผสมน้ำ ประมาณ เอาตวงเอาครับ สูตรไผ่สูตรมันครับ เทไป อันนี้คือสี นี่สีผสมอาหารครับ ถุงหนึ่งนี่ที่เฮ็ดประมาณ นี่น้ำน้ำประปาครับที่ เราเตรียมไว้ครับ นี่ผสมเข้าไป ประมาณแปดพันครับ แปดครับ ถุงนึงก็ประมาณกับบักม่วงก็ประมาณสิบหกโลครับ อันนี้คือสี สีผสมอาหารครับเราก็ใส่ นี่ก็คนให้เข้ากันครับ ใส่ น้ำแปดขันต่อหัวเชื้อถุงหนึ่งครับ บักม่วงก็สิบหกโล หรือประมาณห้าสิบหกสิบหน่วยครับ ม่วงใส่เลยครับ เลี่ยงออกไป มะม่วงให้ให้มันเข้าแกนนะครับจึงเฮ็ดได้ครับ ถ้าว่าเข้าแกนก็อ่อนไปครับ อันนี้น่าจะพอดีนะนี่โอ่งเนี่ย โอ่งนี่เต้นหัวเชื้อสองถุง ใส่หัวเชื้อสองถุงได้ครับ มะม่วงสิบหกกิโล นะครับ อันนี้น้ำใส่เลยครับคนเข้าแล้ว หัวเชื้อใส่ไปเลยครับ พอดีเลยครับ นี่ก็จุดที่กันปิดก็ถุงพลาสติกเขานี่แหละครับ ปิดอะไรสั้นนะครับไม่อากาศมันเข้าได้ ถ้าอากาศเข้าได้มันจะเน่าครับ ใส่อย่างถูกเลยนี่ หนึ่งชั้น ชั้นที่สองครับ ก็เป็นซีซั่นนี่นะครับเนี่ย นี่เจอกูอีกรอบนึงครับไม่อากาศเข้าได้ครับ แน่นนะครับ กันยางขาดว่าโดนยางเปื่อย อ่านี่เสร็จแล้วครับ อ่านี่ ก็ประมาณเดือนเดือนกว่าๆเขายังเปิดเพียงนึงครับ เป็นไส้ได้ครับ ดำมันพอไหมวะ